นี่ครับ วิธีเลี้ยงหมูตามชนบทนะ สปป ลาวครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศนะ โอ้โห อันนี้เอาฮำในเกือเนี่ยเนาะ นี่ก็คือรำนะครับนะ ถ้าฝั่งไทยก็จะเรียกรำ บ้านบ่าวยอดก็เรียกฮำนะ โอ้โห นะครับเนาะ นี่ครับนะ เลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยนะครับนะ อันนี้คือหมูบ้านนะครับ ไม่ใช่หมูป่านะ เป็นหมูบ้านนะ ก็ โอ้โห นี่ครับ นี่คือบ่าวยอดไม่รู้ว่าทางฝั่งประเทศไทยมีอยู่ไหมครับนะ ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้ ตื่นเช้ามาก็ปล่อยนะครับนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เอาไปแบบว่ามีเฟืองให้กินตรงนี้ไม่ใช่นะครับ คือต้องปล่อยออกไปหากินข้างนอกนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับนะ โอ้โห สมัยก่อนก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ประเทศไทยนะ บ่าวยอดอยากรู้คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ แบบปัจจุบันนี้ยังมีหรือเปล่านะ ซึ่งบ้านบ่าวยอดก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับนะ อันนี้ก็คอกหมูนะ เฮ้ย นางอย่าเพชรมันสวบนะ นะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ตัวแม่นะครับ แล้วก็ลูกนะครับ เนี่ย กำลังน่ารักเลย ถ้าตัวประมาณนี้เขาขายตัวละ 1,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ เขาจะไม่เรียกเป็นเงินกีบนะ จะเรียกเป็นเงินบาทไทยนะ ตัวเท่านี้อ่ะ ตัวเล็กๆ นะครับเนี่ย มีกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวนะครับนะ มีห้าตัว โอ้โห คนลาวขาดไม่ได้นะครับ จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยนะ ส่วนมากคือยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับเนาะ ยังเป็นบ่อน้ำที่มีบ่อแล้วก็เอาท่อหินปูนนะครับ ก็ครอบไว้แบบนี้แล้วก็มีที่กั้นเนาะ อันนี้คือไว้สำหรับใช้นะครับเนาะ สำหรับดื่มก็จะมีน้ำแบบนั้นท่านผู้ชมเนาะ จะมีน้ำไอ้ที่เป็นเขามาขายนะครับเนาะ น่าจะประมาณ 10,000 นะ หรือว่า 10,000 กีบนะ ต่อถังหนึ่งท่านผู้ชม ก็ประมาณ 20 บาทหรือเปล่า ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับนะ ทุกจุดก็จะมีนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือสางข้าวนะท่านผู้ชมนะ แต่ละบ้านแต่ละหลังก็คือจะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ได้ขาดไปนะ ก็คือสางข้าวนะครับ ที่ไว้ข้าวนะ เก็บเกี่ยวมาแล้วก็คือจะไว้ตรงนี้เลยแล้วแต่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหม ฟางนะครับนะ เขาจะ สวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ถนนบ้านบ่าวยอดนะครับ นี่คือถนนที่ดีที่สุดแล้วนะ บ้านบ่าวยอดเนาะ ได้แค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะ ลงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านแฟนของบ่าวต้นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับนะ ก็มีเสาไฟฟ้า ดูเสาไฟฟ้าที่ สปป ลาวนะครับนะ บ่าวยอดจะให้ดูเห็นไหมครับ นี่คือเสาไฟฟ้าที่ สปป ลาวนะครับนะ บ่าวยอดถ่ายให้ดูนะครับนะ โอ้โห นี่นะครับเนาะ วันนี้ก็จะเอาของฝากมาให้ยายนะครับนะ ก็เป็นญาติๆ กันนะ นี่ครับนะ เนี่ยเขาทำอะไร สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เลี้ยงหมูนะครับ นี่ครับ นะ นี่ครับ วิธีเลี้ยงหมูตามชนบทนะ สปป ลาวครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศนะ โอ้โห โอ้ อันนี้เอาฮำในเกือเนี่ยเนาะ นี่ก็คือรำนะครับนะ ถ้าฝั่งไทยก็จะเรียกรำ บ้านบ่าวยอดก็เรียกฮำนะ โอ้ นะครับเนาะ นี่ครับนะ เลี้ยงตามธรรมชาติเนี่ยนะครับนะ อันนี้คือหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่หมูป่านะ เป็นหมู่บ้านนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ไอ้เล้าวัวนะครับเนาะ นะ หรือว่าคอกงัวนะครับ ไป เดินไปนะ อันนี้ก็มีสำมะเล็กมาด้วยนะครับนะ มีโรงสีข้าวด้วยนะครับนะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นโรงสีข้าวเก่าๆ นะครับนะ เป็นโรงสีข้าวในเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็ทางฝั่งไทยก็น่าจะมีนะครับนะ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับนะ นี่ก็เป็นบ้านที่ นี่ตามชนบทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สาวๆ ก็ทำงานช่วยพ่อแม่นะครับ ด้วยการให้อาหารหมู อาหารแมว อาหารไก่ก็ว่ากันไปนะครับนะ ส่วนมากก็คือจะเป็นหมูนะ ทางบ้านบ่าวยอดส่วนมากก็จะเลี้ยงวัวกับเลี้ยงหมูนะครับ นี่ครับ นี่นะ ทุกคนเคยเห็นไหมครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่คือบ่าวยอดไม่รู้ว่าทางฝั่งประเทศไทยมีอยู่ไหมครับนะ ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้ ตื่นเช้ามาก็ปล่อยนะครับนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เอาไปแบบว่ามีเฟืองให้กินตรงนี้ไม่ใช่นะครับ คือต้องปล่อยออกไปหากินข้างนอกนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับนะ โอ้โห สมัยก่อนก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ประเทศไทยนะ บ่าวยอดอยากรู้คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ แบบปัจจุบันนี้ยังมีหรือเปล่านะ ซึ่งบ้านบ่าวยอดก็คือปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับนะ อันนี้ก็คอกหมูอีกนะ เฮ้ย นางอย่าเพชรมันสวบนะ นะครับ นี่ครับ เนี่ย อันนี้ก็ตัวแม่นะครับ แล้วก็ลูกนะครับ เนี่ยกำลังน่ารักเลย ถ้าตัวประมาณนี้ก็เขาขายตัวละ 1,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ เขาจะไม่เรียกเป็นเงินกีบนะ จะเรียกเป็นเงินบาทไทยนะ ตัวเท่านี้อ่ะ ตัวเล็กๆ นะครับเนี่ย มีกี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัวนะครับนะ มีห้าตัว โอ้โห นี่ครับนะ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ที่เขาเลี้ยงเยอะก็มีโรงสีข้าวด้วยนะครับนะ นี่ครับ นี่เป็นโรงสีข้าวเล็กๆ นะครับนะ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวยอดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ยายอายุสัก 50-60 แล้วครับ เขาก็ยังทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับนะ ภาพบรรยากาศจริงๆ นะ ซึ่งบ่าวยอดเองได้เห็นแล้วก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะครับนะ ก็จะมีเป็ดมีไก่นี่ตามธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้ ถนนก็ถนนดินแดงครับ บ้านบ่าวยอด ก็ชนบทแบบ 100% นะครับนะ ถามว่าชนบทกว่านี้มีอีกไหม มีอีกนะครับนะ ไม่ใช่แค่บ้านบ่าวยอด บ้านบ่าวยอดนี่ก็ถือว่ากลางๆ นะท่านผู้ชมนะ แต่ละครัวเรือนนี่ก็จะมีนี่ครับนะ นี่คือບ່ອນໄວ້ນັ້ນเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ อันนี้ก็คือບ່ອນໄວ້ไอ้ฟางเนาะ หรือว่าບ່ອນໄວ້เฟือง แบบว่าไว้ให้ฝูงควายกินเนาะ นี่ก็จะเป็นบ้านแต่ละหลังนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ แต่สิ่งที่มันอาจจะโดดเด่นกว่าทางฝั่งไทยมากๆ ครับ นี่บ่าวยอดอยากให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือเสาไฟฟ้านะครับนะ ได้เห็นแล้วก็คือนี่ครับ เนี่ยเสาไฟฟ้าอยู่ทางฝั่ง สปป. ลาวนะครับนะ เอาไม้นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ ไม้นะครับ นี่ครับ นี่เสาไฟฟ้าทาง สปป. ลาวนะครับนะ เคยเห็นไหมครับนะ นี่ก็เป็นบ้านของคน สปป. ลาวนะ มีแต่คนผู้หญิงนะครับ บ้านหลังนี้มีแต่ผู้หญิงนะ นี่ครับ นี่คือบ่อน้ำที่คนลาวขาดไม่ได้นะครับ จะเป็นบ่อน้ำแบบนี้เลยนะ ส่วนมากคือยังเป็นประมาณนี้อยู่นะครับเนาะ ยังเป็นบ่อน้ำที่มีบ่อแล้วก็เอาท่อหินปูนนะครับ ก็ครอบไว้แบบนี้แล้วก็มีที่กั้นเนาะ อันนี้คือไว้สำหรับใช้นะครับเนาะ สำหรับดื่มก็จะมีน้ำแบบนั้นท่านผู้ชมเนาะ จะมีน้ำไอ้ที่เป็นเขามาขายนะครับเนาะ น่าจะประมาณ 10,000 นะ หรือว่า 10,000 กีบนะ ต่อถังหนึ่งท่านผู้ชม ก็ประมาณ 20 บาทหรือเปล่า ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับนะ ทุกจุดก็จะมีนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ทุกคนเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือสางข้าวนะท่านผู้ชมนะ แต่ละบ้านแต่ละหลังก็คือจะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ได้ขาดไปนะ ก็คือสางข้าวนะครับ ที่ไว้ข้าวนะ เก็บเกี่ยวมาแล้วก็คือจะไว้ตรงนี้เลยแล้วแต่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหม ฟางนะครับนะ เขาจะไว้แบบนี้เลยนะครับนะ ตามชนบทนี่ก็คือจะไว้แบบนี้เลยนะครับนะ นี่ครับนะ ไม่ได้ บ่าวยอดก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆ นะครับเนาะ นี่ครับ มีเรือด้วยนะครับนี่นะ นี่ครับ อ๋อ ปลูกผักตรงนี้ครับ ตรงที่เรือเนี่ยมีเรือด้วยนะครับนะ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่คือภาพบรรยากาศเก่าๆ นะครับ บ่าวยอดเก็บมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเพื่อคนที่อาจจะไม่ได้กลับบ้านมานานนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะ วันนี้ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เหล่านี้ให้ทุกคนดูนะ กำแพงกั้นนะครับ ระหว่างบ้านก็คือเป็นไม้นะครับนะ เพื่อเอามาทำรั้วนะครับนะ ถ้าบ้านไหนที่มีเงินหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อนี่ครับนะ เขาเรียกว่าเป็นบ่อไอ้บาดาลนะ ที่อาจจะมูลค่าแพงกว่านะ น่าจะประมาณ 17,000 บาทนะครับ ต่อหนึ่งบ่อนะครับ ถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีสางข้าวประมาณนี้นะครับนะ ตามชนบทนะครับนะ นี่ครับ ยายคนนี้คือขยันมากๆ ครับ ยายคนนี้นะ เอาไปเกือหมูอีกบ่ยาย อ๋อ เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งหมูนะครับนะ ตามชนบทก็จะประมาณนี้เลยนะ อ๋อ มีโซนเป็ด โซนหมู โซนไก่นะท่านผู้ชมนะ นู่นข้างในนู่นครับ นู่น เขาก็จะทำชีวิตตามธรรมชาตินะครับ ก็ปลูกหน่อไม้ไว้กินด้วยนะครับ ข้างในนะ นี่แหละครับ วิถีชีวิตนะครับ แบบพอเพียงนะ สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ โอ๊ตก็บอกว่า โอ้โหนะครับ ยังชนบทอยู่เลยนะครับเนาะ ก็เด็กๆ เขาก็เล่นไปตามภาษาของเขาเนาะ นะครับนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะครับ แรงงานลาว Channel นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้บ่าวยอดก็จะขอลาพี่ลาน้องไปด้วยกับภาพบรรยากาศเก่าๆ เหล่านี้นะครับนะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกดคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยอดนะครับ เพื่อจะมีผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้รับฟังรับชมนะ อีก 2 วันนะครับ บ่าวยอดเองก็น่าจะกลับประเทศไทยนะครับนะ อันนี้ก็เลิกงานมานะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ